ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เจเปิ้ลสายฮากับมาลำแก้บนเด้อค่ะเด้
ครับ จากสาวๆพ่อค้าแม่ค้าก็ช่วยกันทำความสะอาด ถ้าเจ้าแม่ใช้ธูปกี่ดอกน้องทิพย์
อ ได้พันอหย่างพันทรัพย์ก็ห้องอหย่างเด้อค่ะเด้อมาลำแก้บน
นะ ผมไม่ได้นับด้วยครับเพิ่นมัดไว้ให้
แล้วก็บนให้พี่เขาอยู่ต่างประเทศพร้อมเด้อค่ะพี่น้องเด้อพี่สิริและก็พี่ทิพย์
เก้าหลอดครับเก้าหลอด เพิ่นมัดไว้ให้ผมก็จับบายเลยเหรอครับผมเลยนับกัน
ด้วยกันเด้อค่ะเด้ อ
เจ้านิกใช่ไหมครับหนาว คิดเลยนะครับ ใส่อ๋อเสื้อเหรอเจ้านิกใส่แล้วครับเจ้านิกใส่แล้ว ใส่เสื้อให้เจ้านิกอ๋อใส่แล้วครับ โอเค อรุณสวัสดิ์ครับโอ้ยเจ็บคอเด้บัดนี้ ไปใส่ยกเว้นผมพูดไหล ข้าจับ พวกเจ้าก็เด้อหูจักคำขามอยู่แน่เรื่องอหย่างมันบ่ดีก็เด้เนาะก็ปล่อยผ่านกันก็ได้หรือ สะอาดสะอาดมองแล้วสวยครับผม สวยงามสบายตานะครับตื่นสามารถเลยละพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็พากันเฮ็ดทำความสะอาด แต่เพื่อ ไปเคลื่อนภูเขาอีกแล้วคอย
ได้ช่องเหรอ
อืม
โอ้
เป็นสิล่ำแก้บน
โอ้กำลังเก็บบน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ จิตตคุตานินางตะเคียนโสระพีเมธิกาเมตัญจะปิยังมะมะมหาราโภมหาโภคังมหาธนังปูเชมิสาธุ เวสุมาสารีบุตรเวทีธัมมังสาธุ แม่ตะเคียนโสระพีแม่ตะเคียนโสระดาสาธุและพ่อปู่เวสสุวรรณนาคานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะ ชยะชยะเวสสุวรรณาคามหาโพคังมหาโพคังปสิทธิเมมหาราโภ อริยเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะสาธุ องค์เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย แต่กายใจของแม่จันและธรณีและยาโซลกี้เมเทวดาพ่อปู่พญานาค เทวสุพ่อปู่นาคพ่อปู่พญานาคเวสสุวรรณาคาและแม่ตะเคียนโสระและแม่ตะเคียนโสดาสาธุ ขออัญเชิญมาพระที่บ้านของลูกขอลูกมีคุณค่าและขอให้ลูกลำออกมาอย่างสวยงาม ขออัญเชิญมรดกลาให้เด็กและตามแม่ตะเคียนโสระพี และสุเคียนโสดาสาธุขอให้ลูกทำมาอย่างสวยงาม ขอให้เป็นเทพให้ลูกจารึกพระยังลูกไว้ในสารีในโพธัมโมสาธุวันนี้ลูกจะมาลำถวายเพื่อเลี้ยงแม่ตะเคียนที่ลูกได้1000ทรัพย์และขอให้ลูกได้เป็นเสียงเป็นลายเพื่อลูกให้โด่งดังเจ้าค่ะ ขอให้ลูกได้มีชื่อเสียงขอให้ ให้มีวาสนาบารมีเจ้าค่ะ สาธุ ขอให้ ได้ชื่อเสียงเป็นลายเป็น และเป็น เทพที่สิริและพี่ทิพย์และสาธุสาธุ
ค่ะ วันนี้ก็มาลำแก้บนนะคะ ให้ พ่อปู่พญานาคสุวรรณนาคาเด้อค่ะ ตอนนี้เจ๊เปิ้ลสายฮานะคะ มาลำแก้บนให้พ่อปู่พญานาคยศสุวรรณนาคา และก็แม่โสระพี แม่โสรดาด้วยนะคะ สาธุ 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 สาธุพี่น้องค่ะ มื้อนี้เด้อค่ะเด้อ เจ้เปิ้ลสายฮาก็มาลำแก้บนนะคะพี่น้อง ค่ะ ได้1000 ซับเด้อค่ะเด้อ ก็มาลำแก้บนตอนเช้าๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ ถือในโอกาสกบนให้พี่สิริ และพี่ทิพย์อยู่อาศัยอยู่สหรัฐอเมริกาเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้ก็สิไปเด้อค่ะเด้อ ตามแก้บนเสร็จแล้วก็สิไปหาลุงพลเด้อค่ะเอาน้ำไปถวายเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ได้ร่วมทำบุญกับลุงพลไปแล้วนะคะเนาะ ทอดกฐิน มาตามไปเบิ่งนะคะพี่น้อง จะไป เอาน้ำนะคะ น้ำ50 แพ็คนะคะพี่น้องอยู่รถนี่นะคะพี่น้อง เนี่ยค่ะ จะเอาไปให้ลุงพลกับเงินนะคะของพี่ทิพย์ 3,000แล้วก็ของพี่สิริ999 บาทนะคะพี่น้อง ค่ะ เดิน ล่ำเสร็จแล้วก็มาถวายให้มันแล้วเด้อค่ะ เฮ็ดให้มันแล้วเด้อพี่น้อง ประเดี๋ยวจะให้ แฟนขนน้ำลงเด้อค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ถอยรถลงอยู่เด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะแต่ตอนเช้าๆเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าก่อนที่ลุงพลจะขึ้นบ้านใหม่แล้วค่ะเด้อ ไปนำน้ำมา ให้กับลุงพลเนี่ยก็เป็นสามีของเจ๊เปิ้ลเองเด้อค่ะ ขับรถมาซอยกันเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เอาไอ้น้ำมาให้ลุงพล ลุงพลอยู่ใสค่ะคุณพิชาติใส
ทั้งรถเพิ่นนั่น
โอ้เพิ่นบ่มาถือกล้องเร็วเร็ว มา ลุงพลเข้ามานี่จะเข้านึง <laughs> ลุงพลว่า เอาไอ้เร็วเร็วเอา ไอ้ ถือโทรศัพท์ให้แน่ล่ะสิบอกกับลุงพลมอบเงินให้ลุงพลและป้าแตนป้าแตนอยู่หรือเปล่า
มาก็มามอบอยู่พี่แหละหน้าบ้าน
เดี๋ยว เงินก่อน เงินก่อน เงินที่พี่สิริฝากมานะคะเด้อ เป็นน้ำ โอ้บิ๊ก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  ก็น้ำอันทายไปหาน้ำน้ำแหน่มีน้ำน้ำฟอมแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวไก่ลุงพลมารับนะคะพี่น้อง ก็จะเป็นเงินนะคะพี่น้องนี่ เงิน 1,000 2,000 1 4 5 6 9 10ค่ะเป็น 3,000เนาะของพี่สิริด้วย ของพี่สิริ 1,000 บาท มอบให้กับลุงพลป้าแตนนะคะพี่น้อง ได้ละลุงพล
เชิญนั่งเชิญทางพี่
ลุงพลค่ะฮะ
เชิญมาทางพี่
ลุงพลค่ะป้าแตนอยู่ไหนเนาะพอดีมี FC ลุงพลนะคะเด้อมาพี่ก็ได้มาหาลุงพลพี่นะ เนี่ยค่ะคุณลุงพลค่ะเพิ่นเอาเงินมาไอ้ขึ้นบ้านใหม่ลุงพลนะคะนี่ อันนี้ของ จะเป็นของพี่ทิพย์ส่งมา3,000เนาะ
ครับ
ค่ะก็คือเมื่อวานก็ฝากไปรวมทำบุญกับพี่หนูนาแล้วนะคะเนาะเมื่อวานนี้
ครับ
ค่ะ แล้วอันนี้เป็นเงิน3,000ของพี่ทิพย์อันนี้เป็นเงิน1,000เนาะค่ะเพิ่นให้เฮ็ด999 บาทขึ้นบ้านใหม่เนาะเป็นของพี่ซีรีแล้วของพี่ทิพย์จากสหรัฐอเมริกานะคะแล้วก็มีน้ำ50แพ็คมาให้ลุงพลนะคะขึ้นบ้านใหม่ จ้า
เอ็ม
ขอบคุณด้วยนะคะลุงพล
เอ็ม
นี่ของเป็นของพี่สิรินะคะ
ถ่าย นี่ของพี่อะไรนะ
อันนี้ของพี่ทิพย์นะคะ จากสหรัฐอเมริกา3,000 1,000ไอ้นี่999 บาทเป็นของพี่สิรินะคะเพิ่นอยู่น้ำกันนั่นแหละค่ะไปประเทศ
อันนี้ของพี่ทิพย์ 3,000เนาะ
ค่ะค่ะของพี่ทิพย์ 3,000
ครับช่วยเรื่อง
ช่วยขึ้นบ้านใหม่ลุงพลและก็
ครับ ช่วยขึ้นบ้านใหม่นะครับพี่ทิพย์สหรัฐอเมริกานะครับ
น้ำ จ้าน้ำ 50 แพ็ค
ขอบพระคุณมากนะครับครับ แล้วก็มีน้ำดื่มอีก50แพ็คนะครับ
มีน้ำด้วย ค่ะ
และส่วนนี้เป็นของ
และส่วนนี้เป็นของ พี่สิริอยู่สหรัฐอเมริกาเหมือนกันค่ะ 999 บาท
ครับ
ค่ะ1,000นะคะอยู่นี่ ค่ะ
ส่วนนี้เป็นของพี่สิรินะครับที่อยู่สหรัฐอเมริกานะครับ
ค่ะของพี่สิริ ใช่
ครับ ก็ขอบพระคุณท่านมากนะครับครับครับขอบพระคุณท่านมากนะครับ
ขอบพระคุณหลายๆนะคะเด้อ ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณเปิ้ลนะครับที่เป็นธุระนะครับเป็นธุระ
ค่ะ
แล้วก็นำเงินจำนวนนี้นะครับมามอบให้กับลุงนะครับ
ค่ะ
ก็ขอให้บุญกุศลนะครับ ที่ คุณศิรินใช่ไหม
สิริค่ะและพี่ทิพย์
สิ ริและคุณทิพย์นะครับ
ค่ะ
ที่ ได้ทำบุญร่วมกับลุงพลนะครับ
ค่ะ
ขอให้ส่งผลให้ผลบุญส่ง ให้ครอบครัว คุณทิพย์นะครับ แล้วก็คุณ
และพี่สิริ
สิรินะครับครับ
คุณสิริค่ะ
คือทุกคน มาให้กำลังใจเยอะนะครับผมก็บางทีก็
ค่ะ
จำชื่อไม่ทั่วถึงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับก็จะพยายามจดจำสิ่งดีๆไว้
ค่ะ
ทุกๆวินาทีนะครับ และส่วนน้ำดื่มอีก50แพ็คก็ขอบพระคุณมากนะครับก็ขอให้ทานน้ำใจนี้ส่งไปให้ทุกๆท่านได้รับ ผลบุญนี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับ
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะสาธุสาธุเด้อ ไปเอาเร็วคนน้ำลงวันนี้ไอ้ นะไปคนน้ำนะ จ้าโอ้อีพ่อที่คนน้ำซอยหนูก็ล้ำแก้บนไปแล้วเด้อค่ะเมื่อกี้ แล้วก็ล้ำบนในพี่สิริกับพี่ทิพย์พร้อมเด้อค่ะเมื่อกี้เด้อค่ะเด้อ แล้ว ก็คือได้เฮ็ดบุญตามที่พี่บอกมานั่นเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็จะค้นน้ำลงเด้อค่ะเด้อนี่มาทำบุญขึ้นบ้านใหม่ นำลุงพล ค่ะ ก็ขอให้ลุงพลกับป้าแตนมีแต่ความสุขเนาะค่ะเนาะโอ้ย เพิ่นมีบุญหลายเนาะค่ะเนาะ บุญวาสนาของคนเฮานี่เนาะค่ะเนาะ บอกบ่ได้เห็นบ่ค่ะทำดีต้องได้ดี เห็นบ่ค่ะพี่น้องกำลังจะขนลงหนาบ้านลุงพลกับป้าแตนนะคะพี่น้อง ค่ะ ตอนนี้ลุงพลทำอะไรโอ้ลุงพลตื่นขึ้นมาก็คือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> ย่างหากวาดนั่นกวาดนี่ <laughs> เพิ่นอยู่บ่เซาค่ะแต่ว่าป้าแตนเดี๋ยวถ้าเราเห็นอยู่นะคะป้าแตนเนี่ย เดี๋ยวดู ค่ะเอาป้าแตนมาแล้วป้าแตนมาแล้วมานี่มานี่พ่อว่าเอามีป้าแตนด้วยนะคะป้าแตนก็จะมารับ ที่พี่ทิพย์กับพี่สิรินะคะ ค่ะเมื่อวานนี่ก็ฝากพี่โดนาไปทำบุญแล้วนะคะทอดกฐินสวัสดีค่ะป้าแตนค่ะ จ้าโอ้ เดี๋ยวนะคะ เพิ่นขึ้นบ้านใหม่ลุงพลเสียเงินให้ป้าแตน
น้องเพิ่นให้แล้ว
ค่ะ ค่ะเนี่ย ลุงพลเอาเงินให้ป้าแตนเก็บไว้แต่ขึ้นเฮือนใหม่เด้อค่ะเด้อสาธุสาธุเด้อค่ะเด้
ฉันบอกแล้วบอกผ่านแล้วอ่ะ
อ จ้าค่ะสวัสดีค่ะนั่นรับเงินไปแล้วเด้อค่ะเด้อสาธุสาธุ
เงินที่สิริกับพี่ทิพย์
เงินจาก จ้า
สหรัฐอเมริกาฝากร่วมทำ
ค่ะ ฝากรวมมาขึ้นบ้านใหม่ค่ะค่ะกับน้ำ50แพ็ค
จ้า
จ้าค่ะป้าแตนจะแยกบัญชีเด้อค่ะเด้อพี่น้อง
กับน้ำ 50 แพ็คเลยเพื่อนนำมา
จ้าน้ำ50แพ็คด้วยเด้อค่ะกระเบิงขนน้ำเด้อค่ะพี่น้อง โอ้น้ำกับพุ่นเด้อค่ะน้ำกับมีนะคะ ผู้ใดสิร่วมทำบุญเด้อค่ะน้ำกับคนกับมาหลายเด้อค่ะพี่น้องแต่ละมือมาเป็นรถทัวร์
เมื่อบ้านเทียไปพอ
<laughs> คุณพ่อสุดหล่อหมดป้าดที่โทก เออหุ่นดีหุ่นดีทุกวันเนาะ <laughs> ลดหุ่นบ่เนี่ยอ๋อคุณพ่อโอ้ลุงพลก็ขนน้ำลงมาช่วยกันเด้อค่ะพี่น้องเนี่ยเด้อค่ะ
เอานั่นเกี่ยว
ซอยกันเด้อค่ะเด้ออันนี้ก็สามีของหนูเองค่ะเจเปิ้ลสายห้า ซอยกันขนน้ำเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวทำบุญร่วมกันเนาะค่ะเดี๋ยวเป็นสะพานบุญให้เนาะค่ะเนาะ ก็มีความภาคภูมิใจเด้อค่ะอิ่มบุญอิ่มกุศลนำกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ บ่มีทรัพย์แต่ว่าก็ได้ซอยกำลังเด้อค่ะพี่น้อง ได้ซอยกำลังก็ได้มีความสุขคือกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ น่าลุงพลโอ้ลุงพลก็แข็งแรงค่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเห็นบ่ค่ะพี่น้อง
เราก็เรียก
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่บ่เกี่ยงเด้อค่ะหนักบ่หนักนี่ยกอย่างเดียวค่ะ
เราเลยแล้วผมเราแล้วเพิ่นว่าด่าดำขาดำ
นี่เห็นบ่ค่ะพี่น้อง ค่ะขนน้ำขึ้นไปเด้อค่ะพี่น้อง
เลยเสียหลักเลยบ่ โควิดบ่เฮ็ดกันดำนา
ก็ขอให้พี่สิริกับพี่ทิพย์มีแต่ความสุขความเจริญนะคะเด้อ ค่ะบุญกุศลนี่ให้หนุนนำคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาเด้อค่ะ ค่ะขอให้ถูกรางวัลใหญ่เด้อค่ะเด้อค่ะ เจเปิ้ลสายห้าก็ไปร่ำบนให้แล้วค่ะขอให้สมความปรารถนาเนาะมุ่งมั่นสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา นี่เห็นบ่ค่ะโอ้ขนกันอีลุงตุงนางเจ้าในกันแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะสายท่านบุญลังไหลมาเด้อค่ะพี่น้อง ขึ้นบ้านใหม่บ้านใหม่ลุงพลกับป้าแตน โอ้อีพ่อก็แข็งแรงพุ่นน่ะยกไวไวไว อันนี้แฟนของคุณแม่ใสเด้อค่ะนี่ค่ะ นั่นอีกคนนึงก็ สงสัยก็เป็นพี่ YouTube เหมือนกันนี่แหละค่ะนี่น่าเห็นบ่ค่ะ คุณปู่ก็ขยันเด้อค่ะกวาดเฮือน ตื่นเช้าขึ้นมาก็ซอยกวาดเฮือนคือกันเด้อค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด้อเรียบร้อยภารกิจ ค่ะสะพานบุญก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ลุงพล ไปยกน้ำมาเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง หนูก็สิไปหาขายของต่อเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> เฮ็ดแล้วๆก็ได้ลุงพลขาสวัสดีค่ะลุงพล
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะต้นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะโชคดีค่ะพวกนั้นลุงพล
ร่ำรวยร่ำรวย
ค่ะสาธุร่ำรวยร่ำรวยโอ้ยลุงพลอวยพรให้เบิดสุคนนะคะร่ำรวยร่ำรวย ไปเด้อค่ะบัดนี้ก็สิไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำเด้อค่ะพี่น้อง ก็ขอฝากช่องเจ้เปิ้ลสายฮานำนี้เด้อค่ะโอ้สัมภาษณ์ก่อนเนาะสัมภาษณ์คุณพ่อก่อนคุณพ่อขา เป็นจังได๋เดี๋ยวนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เป็นจั่งใดก็สบายใจอยู่
สบายใจ อันเฮ็ดออกกำลังกายซุมื้อนี่ลดบ่น้ำหนัก
จักก็มีแต่สร้างขึ้นเบิ่ง
ไม่ได้สร้างขึ้นบ่
ก็มีแต่สร้างขึ้นเบิ่งซุมื้อนี้
บ่ เอาหนูมองมันคือเพียวลงอยู่อ๋อ
<laughs> คันเที่ยวลงก็ดีแล้วเว้ย
เพียวลงก็ดีติค่ะ
เพิ่นลดหุ่นแล้วนะ
โอ้ลดหุ่นเตรียมตัวเลยขึ้นบ้านใหม่นี้พอเจ้า
<laughs>
ตานั่งยิ้มเปื่อยๆ
เออ
รับแขกนะคะนี่ก็เป็นพ่อของลุงพลนะคะพี่น้องค่ะอีพ่อซื้อว่าหยังก่อนค่ะ
ผ่องผ่อง
ฮะ
ผ่อง
พ่อผ่องเอ้ยเป็นตาหักนะคะเบิ่งเนี่ยพุ่นน่ะยิ้มเปื่อยๆอยู่ <laughs> มันเป็นว่าเสียงหัว
<laughs>
สวัสดีค่ะพ่อผ่องขา
ฮะ
ตลาดกระทงเดียวใบเดียวบอก
จักแล้ว
ใส่หลาใส่หลาอีหยังซะ
น้ำมนต์น่ะไหม
โอ้ลุงพลถามหากระทงน้ำมนต์
กระทงเอาไปอันเดียวบอก
กระทงเอาไปอันเดียวบ่
ไผสิทันได้เอาไปจักเทื่อ
ไผจะท่านเราไปจักเทีย
เอาไปอันหนึ่ง
เออก็นั่นล่ะก็ถาม
ค่ะพี่น้อง
เพิ่นว่าเอาอันเดียว
นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆเด้อค่ะพี่น้อง ก็ได้มาทำบุญแต่เช้านะคะเนาะชีวิตก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะเด้อ พาพี่น้องก็ขอ ฝากช่องเจเปิ้ลสายห้าในด้วยเด้อค่ะพี่น้องเด้อขอจบเพียงแค่นี้ค่ะสาธุสาธุค่ะอิ่มบุญแล้วค่ะสา